หมดปัญหาปลั๊กไม่พอใช้หรือสายไฟพันกันรกรุงรังไปหมด ที่บ้านเราใช้เป็น Landy Power Tag เป็นรางปลั๊กไฟอัจฉริยะ มุมนี้เป็นมุมโต๊ะทำงานที่ต้องใช้ปลั๊กไฟค่อนข้างเยอะ และปัญหาที่บ้านเราคือมีปลั๊กไฟแค่จุดเดียวแล้วอยู่ไกลมากๆ ต้องใช้ปลั๊กพ่วง เลยได้รางปลั๊กไฟตัวนี้มาช่วยค่ะ เขาสามารถติดกับผนังแทนปลั๊กไฟอันเก่าได้เลยนะ มีอุปกรณ์มาให้ครบเลย แต่เราเปลี่ยนมุมทำงานค่อนข้างบ่อยค่ะ เราก็เลยจะไม่ติดกับผนังนะคะ เราจะต่อกับสายไฟแบบนี้ ข้อดีก็คือไม่ต้องเจาะผนังแล้วก็เคลื่อนย้ายได้สะดวกนำไปใช้มุมอื่นก็ได้ต่อเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะรางปลั๊กไฟที่เราใช้จะเป็นขนาด แปดสิบ เซนนะคะ เขามีให้เลือกถึง สาม ขนาดเลยนะ ความสะดวกของเขาคือเราสามารถเพิ่มอะแดปเตอร์ได้ตามต้องการ คือรู้สึกว่าสะดวกต่อการใช้งานมากๆ และที่สำคัญดีไซน์สวย ตัวรางปลั๊กไฟสามารถรองรับไฟได้ถึง แปดพัน วัตต์เลย ตัวอะแดปเตอร์ของเขาก็มีให้เลือก สอง แบบ ก็จะเป็นแบบปลั๊กสามขา แล้วก็แบบ ยู เอส บี แล้วก็ Type C แบบนี้เลยค่ะ ตัดสินใจไม่ผิดเลยที่ซื้อมาวางมุมโต๊ะทำงาน เพราะมันดูเป็นระเบียบ ดูสวย ดูสบายตาไปหมด สำหรับใครที่สนใจหรืออยากตามเดี๋ยวเราปักพิกัดไว้ให้ในตะกร้านะ